สวัสดีครับทุกคนผม เอฟ พี เอ นะคะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผี ถึงเรื่อง หลวงพ่อจันทร์นะคะ หลวงพ่อจันทร์นั้น ไปเจออะไรมาที่ธุดงค์งั้นเราไปรับฟังกันเลยนะคะ วัน หนึ่ง หลวงพ่อจันทร์หรือพระอาจารย์จันทร์นั้น จะได้ไปธุดงค์ใน ในป่าแห่งหนึ่งที่มีทั้งเสือ มีทั้งเสือมีทั้งสัตว์อื่นๆที่เป็นสัตว์ป่า พอแกกำลังจะตาย กำลังจะเตรียมมุ้ง แกดันไปเจอเข้ากลับเด็กคนหนึ่งที่ขอเงินพระหลงในป่า หลวงตาจันก็เลยบอกว่า เอาเท่าไหร่ละหนู เด็กคนนั้นก็ตอบว่าเอาร้อยหนึ่งครับ ทำไมเอาไปเยอะจังล่ะ ผมไม่มีผมหิวข้าวมาสองวันแล้ว แกเขาก็เชื่อเด็กคนนั้นเขาโกหก กระเป๋าเขาเยอะมากเขาอยากได้เงินไปซื้อของเล่นแต่ ไม่รู้ พระอาจารย์เขาพอเด็กคนนั้น มันกับ ตอนกลางคืนพระอาจารย์ก็นั่ง สวดก็นั่งสมาธิตาม ปกติแล้วตื่น ก็ มีเด็กคนหนึ่งเดินไปเดินมาแกก็ได้แต่นั่งนิ่งๆนั่งสมาธิเพราะ กฎของพระที่จะไปธุดงค์นะครับทุกคนก็ต้องนั่งนิ่งๆนะ แต่พอแกได้ยินเสียงกฎของสงฆ์ก็คือลืมตาได้ถ้าได้ยินเสียงไหนพอเห็น เห็นเด็กคนนั้นขี่เสือ อ้าวหนูยังไม่ไปอีกเหรอพระจะหลวงตาจันถาม เด็กคนนั้นก็เลยบอกว่า ผมผมไม่มีบ้านทำไมต้องมาเรียกผมว่าหนู คุณไม่มีสิทธิ์มาเรียกผมว่าหนู หลวงตาก็อึ้งเลยสิครับเราได้ยินอย่างนั้นก็หนูไม่ใช่เหรอที่มาขอเงินตอนที่บ่ายๆหน่อย ผมไม่ได้เคยขอเงินและน้องก็ไม่ได้เอาผมพองั้นเด็กคนนั้นก็เลย ลุกเออลนออกจากหลังเสือแล้วก็เอาไม้กไม้ ของพระไปฟาดพระจน จนพระเสียชีวิตเรื่องนี้ก็ได้แค่ ผมก็เล่ามาเองนี่แหละผมไม่เห็นในนี้ก็เลยอยากคิด ผมจะทำช่องอะไรอื่นๆแบบจะทำแบบเรื่องเล่าผีดีกว่าทุกคนไม่ทำแบบคลิปพวกนั้นแหละ โอเคครับตอนนี้ก็จบไปแล้วครับ อย่าลืมฝากติดตามผมด้วยนะครับ